พ่อแม่พี่น้องชาวสวนยางพาราที่เคารพรักทุกท่านนะครับกับผมกัณหาอ่อนเรืองนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่อำเภอท่าอุเทนเนาะครับจังหวัดนครพนมนะครับ วันนี้ผมจะ พาพี่น้องนะครับ มาเยี่ยมชมสวนของอ่าพี่ยังครับนี่
เอครับ
พี่เอนะครับเนาะครับอ่าพี่เอนี่ใส่ผลิตภัณฑ์ของเฮาเนาะครับเนาะอ่า
ครับผม
หลังจากที่ใส่แล้วกับบ้านได้ใส่นี่หันมันต่างกันจังไดครับบอกสู่ฟังเนี่ย
มันก็ดีขึ้นครับ เพราะว่าใส่แล้ว เปลือกยางมันอ่อน
เปลือกยางมันอ่อน
มันกรีดง่ายครับมันนุ่มมันกรีดง่ายครับ
มันกรีดง่ายมันมันนุ่ม สมัยตะกี้หันเปลือกยางเป็นจังไดครับนี่
เปลือกยางเปลือกยางมันแข็งครับ มันอยากแข็ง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 จังหน่อยนะครับแกนแกน
เอาเวลาเขากรีดไปมันดังคุกๆ
ดังคั่วคั่วคั่วกับไปไล่จีนนะครับ
ครับบาดที่นี่
อันนี้หลังจากใส่ผลิตภัณฑ์นี้แล้ว เสียงดังกันหน่อยลงมันก็หน้ายางก็นุ่ม
หน้ายางก็นุ่มดี
นุ่มขึ้นครับผม
บาดนี้ น้ำยางนี่ได้เพิ่มขึ้นจังไดครับนี่บอกสู่ฟังนี่
สังเกตเบิงสังเกตเบิงกับปรากฏว่าน้ำยางก็เพิ่มขึ้นมาอยู่ครับจังน้อยหากแต่คือว่าตอนนี้ผมก็ยังบ่ได้พ่นหลายก็พ่นสามเทื่อหนึงอะนะครับอืมครับผม
หัวกระพลสามเถื่อเนาะอ่า ครับ อ่า หน้ายางนี่ รู้สึกว่าเป็นสีแดงๆเนาะไอ้เนาะ
ก็ดีขึ้นก้อนเก่าครับเป็นมีสีแดงขึ้นมาครับ
ครับ ครับมีสีแดง
เฮ็ดให้ อ่าเปลือกสีเขียวที่เขากรีดขึ้นไปมันอยู่ใกล้ๆกับเนื้อเยื่อนี่มันก็ เฮ็ดให้มันลบง่ายมาต่อไปมัน
ครับ
ลึบสีเขียวมันแดงขึ้นมาง่ายกว่าเก่าครับ
ครับ อืม ผลิตภัณฑ์ที่เขาใส่ไปพาไปเบิ้งเนี่ยครับ
มีดเดียว
อันนี้มีดมีดหนึงน้อยเนาะครับ
มีดเดียว
มีเดียวครับมีหนึ่งครับ